สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ วันที่ 1 ธันวาคม 2565 ยาวไปถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูย้ายค่ะวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ ดาวตัวแทนของภัยเหตุเพศภัยถ่ายดาวมฤตยูลึกลับเร้นลับปุบปับ ปฏิวัติปฏิรูปการเมืองการปกครองฝูงชนมวลชนนะคะ เหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะดีหรือร้ายก็อยู่ที่พื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ มฤตยูของชาวราศีกันย์ธาตุดินย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะการจบสิ้นไปการห่างไกลการเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงความเจ็บป่วยการได้รับความอุปถัมภ์การเดินทางไกลการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปค่ะมรณะ นะ อีกถิ่นที่นะต่างถิ่นต่างที่แดนไกลค่ะการเดินทางค่ะเริ่มกันเลยค่ะชาวราศีกันย์ ธาตุดินค่ะ การงานค่ะมีโอกาสได้ทำธุรกิจเล็กๆของตนเองกับการเริ่มต้นนะ การเริ่มต้นนี้นะกรรมะตนเองค่ะไม่เกี่ยวข้องกับ พันธสัญญาผูกพันหลักแหล่งรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินค่ะ ได้มีการ ทำการงานมีหลักแหล่งของตนเองค่ะ อยู่หนทางไกลค่ะการงานนี้ ได้ บริหารนะด้วยประสบการณ์นะ ได้ตั้งหลักการงานมีโอกาสได้มีการเงิน และการเดินทาง จากการงาน ของตนเองบริหารเองเลยค่ะ มั่นคงผูกพันค่ะ The Sun เลยนะคะ การเริ่มต้นได้ฉลองชัยชนะความสำเร็จสดใสตื่นเช้ามาเบิกบานสดใสตื่นเช้าๆเลยนะคะ The Sun นะ วินาศก็คือห่างไกล อยู่หนตำบลไกลยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ใช้แสงสดใส ได้เฉลิมฉลองคิดฝันอะไรสำเร็จแล้วดังฝันไปเลยนะคะได้ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานงานทางไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศได้รับการอุปถัมภ์ฉลองเฉลิมชัยชนะความสำเร็จนะตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 ไปยาวๆเลยนะคะมีกัลยาณมิตรคู่มิตรนะมีการเงินสดใสอะไรนะคะการงานอาชีพรุ่งเรือง การแข่งขันเริ่มที่ตนเองได้บริหารนะคะ คิดฝันอะไรแล้วลงมือทำนะคะ คิดบวกโลกสวยคำว่าคิดบวกโลกสวยก็คือ สิ่งที่คิดเป็นไปได้นะภารกิจนี้เป็นไปได้แล้วสำเร็จนะคะ เร่งรีบขยันลงมือทำนะคะ เป็นดาราศิลปะนะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเป็นศิลปินผู้มีชื่อเสียงโดดเด่นดังเป็น The Sun ในหลักแหล่งพันธสัญญานะหลักแหล่งที่ทำกินบ้านรถหลักทรัพย์ ที่ดินนะคะไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะการงานการสังคมรุ่งเรืองได้รับ การมีเป้าหมายที่สดใสนะคะ การแข่งขันนี้ก็ได้รับ ความสำเร็จนะคะ รักในสิ่งที่ทำนะ The Lover นะตนเองคนสวยคนหล่อเป็นดาราศิลปะทำงานเป็นศิลปินมีเสน่ห์มหานิยมนะตนเองได้ทำกรรมอาชีพเป็นการงานศิลปะงานทำให้คนสวยหล่อนะคะสุขภาพดีบุคลิกดีนะคะงานนี้ ก็ได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะได้บริหารค่ะ มั่นคงมีความรักในงานที่ทำก็ไม่แห้งแล้งทำด้วยหัวใจรักนะคะ ด้วยประสบการณ์ความรู้ค่ะ มีอารมณ์หวั่นไหวนะคะ เป็นดาราศิลปินนะ มีรัก ก็ไม่แห้งแล้งก็คือสิ่งที่คิดไว้ในใจนะก็ได้ทำในสิ่งที่รักด้วยหัวใจ คนสวยคนหล่อค่ะ มีรัก ในการงานที่ทำค่ะรักในสิ่งที่ทำด้วยหัวใจ อดีตที่เกิดขึ้นแล้วนะคะโอกาสมาถึงแล้วค่ะนะไม่ต้องรอให้ perfect ค่ะไม่มีอะไร perfect ค่ะบนโลกใบนี้ ลงมือทำโอกาสมาถึงแล้ว โอกาสมาถึงให้กับคนที่พร้อมเสมอ นะแม้จะไม่ถูกใจไม่พอใจแต่ก็โอกาสมาถึง ก็ได้รับโอกาสนั้นนะคะ อดีตเกิดขึ้นแล้วได้เรียนรู้นะคะความประมาทคือหนทางของความตายความตายก็คือความ ดำรงชีวิตด้วยความประมาทนะไม่ว่าสุขเท่าสุขเศร้าเหงารักนะคะคือความประมาทไม่ได้หมายถึงความตายสักอย่างเดียวนะคะอดีตได้เรียนรู้ ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนของชีวิตนะคะ ทุกคนย่อมได้เรียนรู้ความประมาทค่ะ นะในเรื่องของรักในฝันนะไม่เป็นจริงนะคะ รักคนสวยคนหล่อคนงามค่ะ มีความรักก็ไม่แห้งแล้งอดีตที่ผ่านไปนี้ นะเตรียมพร้อมกับโอกาสมุ่งไปที่การงานนะตัวเองค่ะ กรรมอาชีพมั่นคงแล้วนะคะผูกพันกับหุ้นส่วนการงานการสังคมก็ได้พบกับคนต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลมาเกื้อกูลอุปถัมภ์ตนเองก็โดดเด่นกับการงานสำเร็จนะคะ รักเอาใจใส่ในการงานที่ลงมือทำนั่นแหละอนาคตอันใกล้ไม่ไกลอนาคตภายภาคหน้าก็มั่นคงด้วยการลงทุนมีหลักแหล่งหลักทรัพย์อสังหาของตนเองนะคะกงล้อกงเกวียนหมุนมาแล้วค่ะสุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีก็ไม่พ้นจากพรหมลิขิตจัดให้นะคะไม่มีอะไรมาฟรีๆสิ่งที่แลกเปลี่ยนไป ก็เสียแล้วเสียไปเสียรถสักคันให้กับคนรักก็หวนกลับคืนมาก็ไม่มีอะไรฟรีๆเป็นเรื่องราวของคู่แต่ปางก่อนนะคะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันนี่ลงทุนไปแล้วลาภผลนี้ก็ให้กับคู่ คู่นั้นก็คือ เพื่อนคนไกลนะคะอุปสรรคปัญหาก็หมุนไปด้วยมือเราค่ะกงล้อกงเกวียนอยู่ในกำมือของเราแล้วค่ะ นะไม่มีอะไรมาฟรีค่ะสิ่งแลกเปลี่ยน ไปนั้นสุขทุกข์รวยจนเดี๋ยวมีเดี๋ยวร้ายนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะนะเสาในเรือนเสาในรอบ30 ปีต่อมาการลงทุนงานศิลปะทำด้วยหัวใจรักเข้มแข็งมากค่ะงานใหญ่ค่ะณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะอสังหาเนี่ยผู้คนหมุนเวียนกันไปมานะเสาในเรือนเสาเข้มแข็งมากกับการลงทุนงานใหญ่ที่อสังหานี้เล็งไปที่ลาภผลลาภผลนั้นก็มีหุ้นส่วน อุปถัมภ์การงานการสังคมก็สดใสค่ะ ชนะการแข่งขัน ความสำเร็จที่มุ่งมั่นค่ะ ฉลองชัยชนะทุกประการค่ะฝันเป็นจริงแล้ว ลุยไปข้างหน้าค่ะ move on ไปข้างหน้านะคะ คนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติแดนไกลแวะเวียนกันมาตนเองก็ใฝ่รู้เปิดหลักสูตรคอร์สสั้นๆออนไลน์นะคะตื่นเช้ามาสดใสได้บริหารการงานนี้ด้วย การ เป็นผู้บริหารการเมืองการปกครองนะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะเก่งบวกเฮงอ่ะทำงาน ใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จเพราะสุขุมรอบคอบมีปัญญาสมองดีการเงินก็ได้มา ด้วยความยุติธรรมนะคะ นะได้จากคนต่างที่ต่างถิ่นนะการเงินนี้ตนเองก็ได้พบจากหลักแหล่งอสังหาที่ทำกินนะคะดีมากค่ะตั้งแต่8 ธันวาคม 2565 มั่นคงมากการเงินนี้ได้ มา จากองค์กรห้างร้านของตนเองค่ะเป็นผู้บริหารการเมืองการปกครองเป็นข้าราชการได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการ มีชื่อเสียงได้รับชัยชนะสำเร็จนะคะดำเนินชีวิตด้วยปัญญาสมองดี ดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของ นะสตินะคะเหตุผลค่ะ นะ อย่าคิดมากคิดเยอะนะคะไม่ใช้อารมณ์ค่ะนะ สิ่งที่ปรารถนา สุขุมรอบคอบนะความคิดภายในใจนี้ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะ The Sun เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ พระพฤหัสนะคะเล็งลัคนาในรอบ 12 ปีต่อมาตนเองก็ได้หลักแหล่งของตนเองทำมาหากินมั่นคงด้วยการที่ตนเองย้ายถิ่นที่ไปบริหารการงานนะคะก็ได้พบกับหุ้นส่วนเพศตรงข้ามผู้ใหญ่อันนี้ความคิดภายในใจถ้ายิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนานะคะก็เขาก็ยกย่องให้เป็นผู้รู้นะคะปิดจ็อบแล้วค่ะมีชื่อเสียงสมถะโสดสันโดษนะคะดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลางไม่สุดโต่งนะมีสติก็ พระพฤหัสเล็งลัคนาในรอบ 12 ปีต่อมานั้นได้ลาภจากสติปัญญา งานรูทีนงานเป็นตารางชีวิตสดใสมากค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาบริสุทธิ์ถ่ายพระพฤหัสนะคะได้ลาภจากผู้ใหญ่ จากครูบาอาจารย์ ตนเองก็ได้รับความมั่นคงได้ลาภจากต่างถิ่น เป็นวิทยากรสมัยใหม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีถ้าปรารถนาจะได้ดีก็ได้ดีนะคะยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์อุทิศบุญกุศลนะคะ ยิ่งได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเสริมบารมีต่อไปค่ะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ นะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะตนเองค่ะ มันคงผูกพัน กับสติปัญญาความรู้กับหลักแหล่ง ความรู้ความสามารถ อยู่ในระเบียบวินัยอยู่บนทางสายกลางนะ ยิ่งให้ยิ่งได้แล้วก็แบ่ง การเงินไปให้คนที่มีน้อยกว่านะเป็นเศรษฐี เศรษฐีขี้เหนียวค่ะ แบ่งไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อเสริมบารมีต่อไป รวยแล้วค่ะ อ้าว แถมค่ะ นะน้อมทำตนเข้าไว้นะคะใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจเขาอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเขานะคะ อันนี้ความประมาทคือหนทางของความตายความตายก็คือนะ ความหมายหลายๆอย่างความประมาทก็คือความ ทุกข์โศกเศร้าเหงารักนะคะรวมใน เมื่อเราไม่ประมาท เราก็ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะ อันนี้ ใครจะเปลี่ยนไปเหยียบดาวตามใจเขานะคะนะเรา มีสติก่อเกิดปัญญาพระฤหัสเล็งลัคนานะได้ลาภจากงาน ปัญญาความรู้เป็นวิทยากรสมัยใหม่เป็นนักโภชนาการเป็นวิทยากรผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ มีการเงินมั่นคงค่ะอายุมั่นขวัญยืนค่ะ น้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะ จึงจะเป็น นะ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนะยิ่งอยู่สูงนะคะยิ่งโน้มลงมาต่ำนะคะ พอดูกันที่ ผลของการกระทำนะกรรมะตนเองไปเกี่ยวข้องกับ ความผูกพันนะ มั่นคงแล้วด้วยปัญญา มีสติค่ะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะได้รับการอุปถัมภ์จากญาติมิตรการค้าค่ะ กงล้ออนาคตอันไกลไม่ไกลหมุนไปด้วยการลงมือทำนะคะ พรหมลิขิตอยู่ในมือเราค่ะ สุขทุกข์รวยจนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ แฟชั่นโลกเป็นสีชมพูแล้วค่ะดูหนังฟังเพลงนะดูซีรีส์เกาหลีไปนะคะ True นะเหมือนมีกระจกเงาอีกด้านสะท้อนเงาของตัวเองอยู่บนพื้นฐานของความจริงนะความยุติธรรมผดุงความสดใสนะสิ่งที่เราปรารถนาจะได้ก็ด้วยการดำเนินชีวิต อยู่บนพื้นฐานของ มีคุณธรรมใจดีมีเมตตานะคะ เริ่มที่ตนเองก่อน ก็แบ่งปันให้กับญาติมิตรนะคะรวมโลกใบเดียวกันกงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนไปด้วยความรัก จากเราก่อนนะคะนะเริ่มความรักนะคะ รักตนเองเป็นก็รักผู้อื่นเป็นความรักไม่เคยทำร้ายใครนะคะนะสายรุ้งเปรียบเหมือนมิตรภาพที่สดใสค่ะ นะอบอุ่นเบิกบานค่ะ ตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานนะคะ อันนี้การเปลี่ยนแปลงก็คือมฤตยูอยู่ในการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ปัญหาเก่าๆจบสิ้นไปนะคะการยกย้ายจบไปค่ะก็เริ่มต้นด้วยความสุขสดใสค่ะ อย่าไปจดจำสิ่งเก่าๆค่ะ นะความเศร้าสิ่งเก่าๆค่ะ ความประมาท อดีตที่ผ่านไปอย่านำมา สู่ปัจจุบันกรรมนะคะ สดใสเบิกบานค่ะ โชคดีนะคะ การเปลี่ยนแปลง ที่นำพาให้ได้พบกับความสุขนะคะมีเป้าหมายค่ะไปยาวๆค่ะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ